สวัสดีครับ เรามาลุ้นกันว่างวด สิบหก กรกฎาคม สองห้าหกหก นี้ เราจะถูกสักใบไหมนะครับ เห็นปริมาณที่เยอะขนาดนี้ นี่คือซื้อหลายเลขนะครับ ลองมาลุ้นกัน ดูซิว่า จะถูกบ้างไหมใบแรก ลุ้นเฉพาะสองตัวและ สามตัวหน้าสามตัวหลังนะครับ ใบแรก อันนี้ไม่มีนะครับ สามตัวหน้าสามตัวหลังแล้วก็เลขท้ายไม่ถูกนะเลขท้ายออกหกสองไม่ถูกนะครับ ใบที่สองนี่ ก็ไม่ถูกนะครับ เจ็ดสองอันนี้ออกหกสองอันนี้ก็เฉียดไปนะครับเกือบนะครับเกือบ มาอีกแล้วครับเจ็ดสองนี่ครับออกหกสอง ไม่ถูกนะครับ นี่หวยดังหนึ่งสองซื้อไว้ไม่ถูกนะครับเพราะหกสอง อันนี้ สองสี่ศูนย์หกเก้าแปดอันนี้ ไม่ถูกนะครับเลขหน้าเลขท้ายไม่ถูกนะครับ เลขท้ายรู้สึกว่าจะเป็น มีศูนย์หกหกแล้วก็เจ็ดแปดศูนย์นะครับ นี่ไม่ไกลเคียงเลยนะครับมาลุ้นกันนะจะถูกสัก ใบพอได้ทุนคืนบ้างไหมนะ ลงทุนไป เยอะพอสมควร อันนี้ยังไม่ได้ตรวจรางวัลใหญ่นะครับรางวัลที่ สองถึงรางวัลที่ห้ายังไม่ได้ตรวจอันนี้เราลุ้นรางวัล สามตัวหน้าไม่ถูกนะครับอันนี้สองตัวก็ไม่ถูกสามตัวท้ายก็ไม่ถูกโอเคสามสาม อันนี้ชุดนี้ เน้นสี่สี่นะอันนี้ทะเบียน ทะเบียนบ้านนะครับ ไม่ถูกนะครับ นี่ครับซื้อหกสองออกหกสองแล้วก็ซื้อเก้าสองนะไม่ได้กลับหัวอันนี้ก็ไม่ถูกนะครับ ชุดสองใบ เป็นหวยชุดสองใบ ทุนเยอะจะได้ทุนคืนบ้างไหม มาลุ้นกัน อันนี้ ไม่ถูกนะครับ ชุดต่อไป เก้าศูนย์แปด แปดสองหนึ่งก็ไม่ถูกนะครับชุดสองใบ ต่อไป โอ้โหจะได้ทุนคืนบ้างไหม สองสี่หกเก้าเก้าแปดอันนี้ก็เลขท้ายไม่ถูกนะครับเลขหน้าก็ไม่ถูกโอเค ชุดต่อมา สี่หกเจ็ดเก้าเก้าแปดอันนี้ก็ เน้นเก้าแปดก็ยังไม่ถูกอีกนะครับโดนกินครับใบนี้ ย้ำว่ายังไม่ได้ตรวจรางวัล ที่สองที่สาม ที่สี่ที่ห้านะอันนี้เราดูสองตัวสามตัวหน้าสามตัวท้ายนี่ครับใกล้เคียงมากที่สุดก็คือหกหนึ่งนี่ครับมันออกหกสองโคตรเสียดายนะครับชุดสองใบ นี่ครับจุดมานี่ก็เป็นหกหนึ่งอีก แหมน่าจะซื้อเพิ่มอีกสักแต้มเนาะ นี่ครับโคตรเสียดายเลยครับพี่น้อง ไม่อาอีกแล้วครับเนี่ยไม่รู้มือไปทำอะไรถึงหยิบแต่หกหนึ่งเออ ใกล้แล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ใบสุดท้ายนะพี่น้องมันลุ้นกันว่าจะได้ไหม พี่น้องว่าได้ไม่ได้นะครับมาทายกัน หนึ่งสองสามปั๊บ ว้าวถูกสามตัวท้ายนะครับหนึ่งใบ หนึ่งใบนะครับน่าจะ คืนทุนพอดีนะครับขอบคุณที่ติดตามทุกคนนะครับขอบคุณที่ติดตามทุกท่านนะครับขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ